สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Vibes Podcast พบกับผมเสือโคร่งผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องเจอกันแทบทุกวัน โดยเฉพาะในยุคที่เต็มไปด้วยการแจ้งเตือน โพสต์ใหม่ สตอรี่ใหม่ คอนเทนต์ใหม่ๆ จนเรารู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังวิ่งแข่งกับอะไรสักอย่าง และสิ่งนั้นก็คือ FOMO หรือ Fear of Missing Out ความกลัวว่าจะพลาดสิ่งสำคัญ พลาดความสนุก พลาดโอกาส จนบางครั้งเราเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณลองเปลี่ยนจาก FOMO มาเป็น JOMO หรือ Joy of Missing Out ความสุขที่ได้พลาด ความสุขที่ได้เลือก และความสุขที่ได้อยู่กับสิ่งที่มีคุณค่ากับเราจริง ๆ ผมขอเริ่มจากเรื่องน่าคิดก่อนนะครับ นักจิตวิทยาคริสติน่าครุกเขาได้เขียนหนังสือชื่อ The Joy of Missing Out เธอเล่าว่าชีวิตสมัยใหม่มันเต็มไปด้วยสิ่งดึงดูดความสนใจมากมาย โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าต้องอยู่กับทุกเหตุการณ์ ต้องรู้ทุกเรื่อง ต้องอัปเดตตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้วการพยายามไม่พลาดอะไรเลย กลายเป็นการทำให้เราพลาดสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือ ความสงบและความสุขของตัวเราเอง ผมว่ามันตรงมากเลยนะครับ หลายครั้งเราเปิดโซเชียลเพราะกลัวจะตกข่าว เพื่อนๆไปเที่ยวแต่เราไม่ได้ไป เราเลื่อนฟีดแล้วเห็นภาพงานปาร์ตี้ งานสัมมนา หรือใครบางคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วเรารู้สึกวิววิวเหมือนเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่ง แต่ถามจริง ๆ เถอะครับ การพลาดสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราขาดอะไรไปจริง ๆ หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วเรายังมีสิ่งเล็ก ๆ ที่สำคัญกว่าตรงหน้า เช่น เวลาอยู่กับครอบครัว เวลาพักผ่อนเงียบ ๆ หรือแม้แต่การได้ใช้เวลากับตัวเอง มีงานวิจัยจาก University of Pennsylvania ปี 2018 ทดลองให้กลุ่มนักศึกษาลดเวลาใช้โซเชียลเหลือวันละ 30 นาทีต่อแพลตฟอร์ม ผลปรากฏว่า คนกลุ่มนั้นมีระดับความเครียด ซึมเศร้า และความรู้สึกโดดเดี่ยวลดลงอย่างชัดเจน แค่ลดเวลาเท่านั้นเองครับ ไม่ได้ต้องเลิกไปเลย แต่ชีวิตกลับดีขึ้นจริง ๆ นี่เป็นหลักฐานที่บอกเราว่า บางทีการพลาดจากการไถฟีด ก็อาจจะหมายถึงการได้เจอความสุขใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยสังเกต แล้ว JOMO จะฝึกยังไง ผมขอเล่าแบบง่าย ๆ เลยนะครับ 1 คือ ฝึกเลือกสิ่งที่ใช่ ก่อนจะตอบตกลงหรือรับคำชวนใด ๆ ลองถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนี้สำคัญกับเราจริงไหม มันเติมเต็มเราจริงหรือเปล่า 2 คือ สร้างพื้นที่ว่างดิจิทัล บางคนเรียกว่า digital detox อาจจะไม่เล่นมือถือก่อนนอนสัก1ชั่วโมง หรือมีวันอาทิตย์ที่ปิดแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อให้ตัวเองได้หายใจโล่งๆ 3 คืออยู่กับปัจจุบัน พอเราหยุดเปรียบเทียบ เราจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ เช่นการดื่มกาแฟเงียบๆตอนเช้า หรือการได้เล่นกับสัตว์เลี้ยง โดยไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปและโพสต์ตลอดเวลา นักเขียนอย่างแคลนิวพอร์ตผู้เขียน Digital Minimalist ก็ย้ำเรื่องนี้ เขาบอกว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ เลือกใช้ให้มันเสริมคุณค่าในชีวิต มากกว่าปล่อยให้มันกำหนดจังหวะชีวิตเรา ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังนั่งอยู่ในสวนตอนเย็น ลมพัดเบาๆ มีแสงแดดลอดต้นไม้ คุณกำลังอ่านหนังสือที่อยากอ่านมานาน แต่ใจคุณยังคิดว่า เอ๊ะ เพื่อนๆกำลังไปดูคอนเสิร์ตอยู่หรือเปล่า หรือถ้าฉันไม่โพสต์รูปตอนนี้จะมีใครลืมฉันไหม ความสุขเล็กๆ ตรงนั้นก็จะหายไปทันที แต่ถ้าคุณเลือกที่จะบอกตัวเองว่า ฉันโอเคแล้วกับสิ่งที่ฉันทำ ฉันมีความสุขที่ได้พลาดสิ่งนั้น เพื่อได้เจอความสุขตรงนี้ นั่นแหละครับ คือ JOMO ที่แท้จริง แล้วผลลัพธ์ระยะยาวคืออะไร คนที่ฝึก JOMO มักจะมีความมั่นคงทางใจสูงขึ้น เพราะเขาไม่ถูกลากไปด้วยความคาดหวังของสังคมตลอดเวลา เขาไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร แต่เลือกก้าวตามจังหวะของตัวเอง ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของคาร์ล โรเจอร์ นักจิตวิทยาที่บอกว่า ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เคลื่อนไหวไปตามจังหวะของตัวเอง ไม่ใช่ชีวิตที่ต้องทำตามสูตรสำเร็จของใคร ดังนั้น JOMO จึงไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นการเลือกให้โลกภายในของเรามีคุณภาพมากขึ้น เป็นการบอกว่า ฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ทุกที่ ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ฉันเลือกแล้วว่าจะอยู่ตรงนี้ ผมอยากชวนคุณลองฝึกเล็กๆเลยนะครับ สัปดาห์นี้อาจจะเลือกสักหนึ่งอย่างที่คุณจะยินดีพลาด เช่น ปิดแจ้งเตือนแอป1แอป หรือปฏิเสธกิจกรรมที่คุณไม่ได้อยากไปจริงๆ แล้วใช้เวลานั้นไปกับสิ่งที่ทำให้คุณอิ่มเอมใจ ลองดูสิครับ ว่าความสุขเล็กๆ แบบนี้ มันต่างจากความเหนื่อยที่วิ่งตาม FOMO แค่ไหน และถ้าวันหนึ่ง คุณสามารถบอกตัวเองได้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ทุกที่ ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ฉันเลือกแล้วว่าจะอยู่ตรงนี้ วันนั้นคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังของ JOMO อย่างแท้จริง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาฟังกันนะครับ หวังว่าสิ่งที่เล่าไปจะช่วยให้คุณได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตช้าลงนิดหนึ่ง แต่มีความหมายมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า Happy Vibes Podcast เติมพลังบวกให้ทุกวันของคุณ